สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีผัดไทยมาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับผมชูของผัดไทยก็คืออย่าลืมเลย ต้นหอมเป
หอมเปย์หอมเปย์
ถ้าไม่เปนี่คือไม่มีใครติด
โอ้ย
ใครชอบมะนาวก็บีบมะนาวนี่ไปเลยนะครับผมเปรี้ยวๆหน่อยนะฮะ กินเส้นครับวันนี้
เออกินเส้นอร่อยนะหน้าร้อน
โอ้ยกินเส้นอร่อยครับผม
แซ่บมากเลยนะ นี่
นี่เลย
ชิมรสชาติ
ข้างบนเผ็ดนะพริกอยู่ข้างบนนะ
ต้องบีบมะนาวใส่ หอมดิ
คนสมัยก่อนเขาเอานี่ไปใส่ขนมครกโบราณ
เคยเห็นบ่อยอันเนี้ย
จะหอมมาก หอมเปบ้านเราเรียกว่าหอมเป ครับบ่
นี่จะเอาพริกกับฝั่งนี้ จับจี๊ดเลยล่ะพริกอะ อยู่ฝั่งผมด้วยแหละ ไปเลย <laughs> ช้อนเนี่ย
นี่
ผมเคยเจอร้านที่เขาแบบว่า ผัดเส้นติดกันเป็นปุ่มอ่ะ เคยเห็นไหม
เขาใช้น้ำมันเยอะนั่นน่ะ
ติดเป็นก้อนเลย <laughs> นั้นน่ะ อันนี้ดีเป็นเส้นพอดีเลย
อันนั้นเส้นมันเละหรือเปล่าที่เขาติดเป็นก้อนอ่ะ
มันติดกันเลยนะติดแบบ
เส้นมันเละผัดนานเกินไป
ติดเลย
มานะครับคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม
ใส่มะนาวแล้วอร่อย
ลมแรง
เย็นเลย
พรุ่งนี้จัด ลาบใส่มะแขวนดีมั้ง บ่อยเกินไปคือบ่อยเกินไปมั้ง
ไม่บ่อย
ฮะ
พอดีแหละ
ยังไม่ถึง5 วันเลย
ไม่เป็นไร พี่เกมตั้งแต่วันนั้นแหละมาพูดที่ผมอยากกินอ่ะลาบใส่มะแขวนนะ ไอเราก็อยากลองซะด้วย
ลาบจิ้นควายใส่มะขวัญ เคยกินไหมจิ้นควายอ่ะ
ชอบ
เหรอ
ชิ้นควายมันจะแบบว่านึบ
อืม อืม
ไม่เหมือนเนื้อวัวนะถ้าคนที่ชอบลาบจะรู้ว่าไม่เหมือนเนื้อวัวเลยเนื้อควาย
อืม
เอาพริกไปบ้างดู
นะ
ฝั่งผมอะ
ก็เอานี่ดิข้าวใต้เนี่ย
พริกเยอะมากฝั่งผม
มันไม่มีพริกมันจะไปอร่อยได้ไงเนาะคุณผู้ชมเนาะ กินพริกตัวเท่าควายยังไม่กินพริกไม่ได้
<laughs> ได้ มันเผ็ดเกินไงบางที
น้ำมูกไหล
หมดแล้วยังมะนาว
หมดแล้ว ก็ให้มาสี่อันเนี่ย
สี่กิบอ่ะ
สี่กีบ เฮ้ยเฮ้ย นี่อุตส่าห์ยักไว้
เราร่วมโต๊ะเดียวกันก็แบ่งกันหน่อย ไม่เป็นไรหรอกได้ก็ยังเหลืออยู่นะ
ให้หมดนะ6 ห่อ
หกห่อ
ตกใจเลยเทด้วยกัน ทำเป็น acting ครับผู้ชม
อยากให้เขาแบบใส่ถั่วเยอะ
ถั่วเยอะก็ไปบอกเขา
ๆคล้ายๆแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะใส่ถั่วเยอะมันนัว
ผมชอบแบบต้นหอมเนี่ย ผมชอบเปก็ชอบหอมเป
เสียเกมเสียเกม
นะ
เสียเกมหอมเปย์
ไปแอบต้มซอยไข่มดแดงคุณผู้ชมนี่ แล้วก็แม่มาให้กินด้วยนะ
เกือบครึ่งโล
แล้วแม่มากิน
เต็มถ้วยเลย
แล้วแม่มา
ไม่ แม่อยู่บ้านไง แม่บอกอยากกินผมก็เลย ลองสอยดูเพราะว่าวันนั้นไปกับพี่เกมไม่เจอไง ท่านแหละ
ไม่น่าเชื่อเนาะแล้วตลาดมาปะ
ไม่ใช่ จริงๆไม่เชื่อนะไปถามยายผมได้เลย จริง
ไม่ค่อยเชื่อพี่
ๆไม่เชื่อก็ไปถามยาย
มันไม่ค่อยหมาน
<laughs> ไอ้รังนั้นน่ะรังข้างเตาอบมันน่ะ ที่เราไปดูกันรังใหญ่ๆ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามดแดงรังนั้นมันตาบอดหรือเปล่า
แต่แถวนั้น
เอามาไข่ไว้ตรงนั้นน่ะ เอาหมด เฮ้ย ข้าวโพดไม่ได้กินไงเลย เหลือไหมข้าวโพดนิดนึงพอแล้ว
มันกินด้วยเหรอเส้นอ่ะ
กินมาวานเนี่ยกินเนี่ย
ใช่เหรอ
ข้าวโพดมาแล้วโพด ผัดไทยลูก ข้าวโพด มาผัดไทยผัดไทย เราเร็วเลย เราเร็วเร็วเร็วจะหมดแล้วนนท์จะแย่งกินหมดแล้วเร็ว
มันเหลือให้มันนี่
เนี่ยมา ผัดไทยลูก
มาแล้ว
มา นี่
หมากินผัดไทย ผมไม่เคยเห็นบ้านไหนนะ
นี่ กินเลย มันหิวมันกินหมดอ่ะ
แล้วมันกินจริงนะข้าวโพดอ่ะ
มันชอบกิน อะไรมันหวาน กินได้ไหม นนท์แย่งกินหมด ถ้ามาช้านนท์แย่งกินหมดนะลูกเอา นนท์มันท้องใหญ่นะนี่เอาให้หมดไข่เนี่ย ปีนี้ เมษาไม่ค่อยร้อนเลยเนาะ ฝนมันมาเร็วอะ วันนี้ก็บดครึ้มอ่ะ
มันยังมีปีหนึ่งที่ร้อนจริงๆออกแล้วแบบผิวผมไปเลยอะ
อ้าวนนท์เอาให้หมา
อะไรนะยังไม่อิ่มเลยเนี่ย
ข้าวโพดมันไม่อิ่มเลยนะ
ปล่อยมันเดี๋ยวไปกินข้าวเอาข้าว
อ้าว
คลุกอันนี้เอา
เอา
เอาให้มันนะอยากให้อ่ะ อันนี้อยู่ในถ้วยแล้ว ลมอย่างนี้ฝนจะมาไหมเนี่ย
จะมาแล้ว ท้องฟ้าเป็นมืด แค่มัว
ฟันหักแล้วมั้งนะ
ใครเป็นเหมือนคนบางคนฟันไม่แข็งแรงคุณผู้ชม ฟันหน้าก็โยก
จะรอนะ
ไม่เกิน30ก็หลุดหมดแล้ว
จะรอนะ
ใครว่า ใครว่า
ก็เยอะอยู่อ่ะเขาพูดกัน
เขาว่าไปแล้ว เขาพูดไปงั้นแหละ
เขาไม่ได้พูดเป็นงั้นเขาพูดแล้วแบบเขาแบบ
วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมชวนผู้ชมมากินผัดไทยนะครับผม
อร่อยนะเจ้าเนี้ยอร่อยมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะของจัดของแซ่บแล้วนะวันนี้เราจัดของเบาๆไปก่อนนะครับผม
ลาบมาแขวนนะ
เอาฮะ เอาจริงเหรอ
ลาบมาแขวน
ยัง
เอาจริงอ่ะ ไม่มียั้งอ่ะเอาอ่ะ
สวัสดีครับ
คุณได้ลั่นออกมาแล้วก็ต้องทำ